สิทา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 เด้อเอ้ยเป้าไปฟ้าเมียมา ขอเสียงคนโสดนะจ๊ะ ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจว่าใจว่าลับลับล่อล่อน้องละว่ามันช้าแต่มาคนโสดมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา ขอบคุณพี่สาวคนสวยค่ะ พี่จ้าอย่าหาทำจังสี พี่จ้าอย่าหาทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนเข้าขวาแค่ป่าเมียมาก็ยินดีพอปาน ที่แท้แม่นบ่นออีลาเห็นบ่ละคำขอเอาไว้ อายมีใจให้ทำตามที่ ป่าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป่าเมียมาโลดเด้ออายเอ้ย
ปทุมมานั่นน้องเมียแพงผู้วนาถประกาศโตมือนี้อักขี้ห่อนอยู่จังไฟ
ปทุมมาน้อมย่อฉลองเก้าเกียรติองค์พระผู้วิเศษล้ำผัวแก้วลำพลา เสด็จพี่จึงมานี่เพคะ ปทุมมาขอถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ความสุขจะไม่ไกลจากน้องหลาปฐมมา
เพคะ
เป็นจังไดแน่เดินทางมาเมื่อยแน่บ่ฮะ
ปทุมมาสุขสำบายดีเพคะเสด็จพี่
ดีแล้วล่ะพี่มีความจริงอย่างหนึ่งสิบอกกับเจ้าสันดอ
เรื่องอันใดเพคะ
นี่คืออัคคีซึ่งเป็นมเหสีของพี่เองน้องลา
ฮะเสด็จพี่มีเมียแล้ว
อัคคีจ๋า
เพคะเสด็จพี่
ส่วนนี้คือปทุมมาของสวยๆงามๆที่พี่เอามาฝากมาตอนจากป่าเด้
อุ้ยแต่เรื่องว่าแก้วแหวนเงินทองสนดอก เอามาอย่างผู้ยาผู้หญิงมันหลายผู้แห้งเราเรียกเรียกได้ว่าลาบลาบอยู่ผู้น่ะเป็นอย่างคือว่าเอาแก้วแหวนเงินทองผุนเนี่ยอยากได้พ่อมา
โอ้ยอันนั้นเท่ากับมีหลายแล้ว
ฮะ
แต่สิ่งนี้น่ะ พี่ตั้งใจเอามาย้อนว่า
ไปอย่างอีกบัด
<laughs> พี่ตั้งใจว่าจะมาเป็นมเหสีของพี่อีกคนหนึ่งสะดอก
เสด็จพี่เดี๋ยวสีจังไหนไม่อย่างเสด็จพี่ก็เอาแบบนี้พี่คะ และพ่อได้ฟังคำชายเว่า พ่อของนางมาบอกต่อ สิมีเมียมาอยู่ไกลเทียมข้างผู้สองละมาขัดใจอีน้องอยากห้องไล่หนีไกลๆเอ แล้วพ่อปานไฟเผาสวงให้อีนางได้นอนกลุ่มให้อีนางเอ้ย ได้นอนกลุ่มเอ้ย แม่น้อง
เหสีไหมคะ
แม่น้องเสียจังไหนดีแม่น้อง
เหนือหัวเฮ็ดแบบนี้น่ะย่ำยี่จิตใจเหสีเหลือเกินไปคะ
นั่นแล้ว
ย่อมบ่ได้นะคะเพคะเหสี
ให้เราเฮ็ดจังไหนซะน่ะ
แต่ว่าตอนนี้เหสีต้องเอานางคุณแหวนให้นางใส่ไปนอกไปคะย่อมย่อมไปก่อนค่อยหาทางแก้ที่หลังเพคะเหสี
ย่อมไปก่อนค่อยหา
อาคี
ไปเพคะเหสี
ทางแก่บ่แม่น้อง
อาคี
พี่คะเสด็จพี่
โอ้ ไม่ได้เมาม้อยคนนี่เนาะ
จะเป็นห้องแฮะ ตกใจเบิด
กับน้องปีนี่มันเข้ากันกันแต่ฮะ
โอ้ยก็ธรรมดาล่ะปรึกษาซื่อๆดอก
อืม
ว่าเสด็จพี่น่ะเสด็จมีเมียใหม่เสด็จมีเมียใหม่เพิ่มก็เลยดีอกดีใจสำหรับพี่คะ
ยินดีนะดอกเพคะ
บ่มีหยังดอกพี่คะเสด็จพี่
นั่นหมายความว่าน้องบ่คัดของมันบ่
บ่เลยพี่คะแต่ว่าเสด็จพี่นะแม่
ฮะ
ยังไหวอยู่บ่พี่คะยังไหวอยู่บ่
โอ้ยคันว่าเรื่องพ่อยาวพ่อยิ่งไม่จักหาจักสิบก็ไหวอยู่ดิ
ว้ายเอาละว้ายว้าย
โอ้ย
ย่ำได้แต่ย่ำนั่นมึงดู เอาอีกแล้วเด้อเอาอีกแล้วเด้อ
โอ้ย
ศูนย์เด้อศูนย์เด้อ
เอาละเสนามาตั้งหลายเอ้ย
พระยา
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเขาสิขอแต่งตั้งอาคีนี่ขึ้นเป็นเหสีเอกส่วนนางปทุมมาคนสวยให้ขึ้นเป็นมเหสีรองให้พวกเจ้าทุกคนนี่ปฏิบัติรับใส่ปทุมมาเป็นอย่างดีเข้าใจบ่ลำปี
รับได้กล่าวไปคะพระองค์
เฮ้ยเสด็จพี่
อืม
เดี๋ยวน้องก็ทุ่มมาเนี่ยน้องกับแม่น้องนี่ขออาสาดูแลเองเดี๋ยวพี่คะ
อืม
ยอมเสด็จพี่บ่อยู่อุ้ยดูแลเป็นอย่างดีรินบ่ให้ตายไร้บ่ให้ตอมเชื่อ
แม่แล้วได้หลัก
พี่คะเสด็จ
ได้ยินเสียงดีพี่ก็ว่างใจเลยกษัตริย์ปทุมมาน้องลาขึ้นมาข้างบนแล้ว
พี่คะเสด็จพี่
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอเชิญชุบพระมหาหีขึ้น
โอ้ยอีปอบเมื่อก็ว่าเป็นจักสิเบาเองเนาะ ถ้ามาเฮสี มันมาหาหีมันโอ้ยยางยากกันเนาะ
ว่าจะว่าสารมันออกแขววอง
อ๋อมันออกหัน
อามาต
พระเจ้าค่ะ
เหมาะสมบ่เนี่ยฮะ
พระองค์เอ้ย เหมาะสมซะเหลือเกินพระองค์เอ้ยตอนนี้พระองค์มีมเหสีซ่อนสองพระองค์เทียมพางแต่ว่าขาดสิ่งหนึ่งพระเจ้าค่ะ
ขาดอีหยังล่ะมา
ตอนนี้พระองค์กระเทาชะแลแก่ชราแล้ว จักสิมับมือไหน
เอา
โอ้ย
อ้าวก็มาหาแซงกันไว้แต่
แม่ดีๆเลย
ว่าดีเถอะ
ลูกเต้าของท่านมีพระองค์เกิดมับลงจากนั้นผู้ใดละสิมาสืบนอแท้แนวเพราะฉะนั้นพระองค์จะต้องมีพระรสและพระธิดาพระเจ้าค่ะ
โอ้ยอามาต
ครับ
ก็ต้องไปถามหาดอกลูกกันนะแต่ละมือแต่ละเว้นนี่เคยบอกเคยบอกพาเสด็จพี่อยู่เวียงอยู่วังพูดรอไปหาแลนไม่ยุบพุ่นน่ะ
เนี่ย
โอ้ย
โอ้
ชมนกชมไม้
ชมนกชมไม้พี่คะ โอ้น้องลืมน้อง
<laughs> เอาละ คัสซันเบิร์ดสาวเจ้าสองคนน่ะเฝ้าเตรียมเตรียมของเดี๋ยวพีสิมาเฮ็ดพิธีสู่ขอบุญจากองค์อินทร์ทั้งหลายเด้อ
พี่คะเสด็จ พี่คะเสด็จพี่
แน่ อามาตย์หลอด เมียเจ้าของจะได้ให้พระอินทร์เซิง
ก็ได้ เพิ่นสิเฮ็ดพิธีขอลูกน้ำองค์อิน
กับเขาบ่รู้ไหม
ว่าเขาเขาตอบแต่งตัวก็ว่ามันซุปหอแต๋วแตกแต่ว่าบ่เคยไปที่แม่จำศีลอยู่
บอกไปทั่วทีบทั่วแดนอุ้ยคุณหวยแม่น้อง
เพคะเหสี
ป้าพวกเข้าเฝ้าไปเตรียมสิ่งเตรียมของท่านผู้ใดขอก่อนผู้นั้นก็มีสิทธิ์ได้ลูกก่อนแทนแน่นอนเลย
คนว่า แม่นแม่นแม่น
เสด็จพี่
จ๋า
อย่าลืมนะพี่คะ
เริ่มยัง
อย่าลืมฝากเขาไปปั๊มปั๊มนะพี่คะ
<laughs>
ไม่ได้พ่อโดนไล่
เดี๋ยวติดตามต่อไปแล้วกัน
ทรงเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้ย มีก่อนเต้ย
มีขวัญใจน้ำเขา
ก่อนนี่ดังในติ๊กต็อก
ไหนก่อนไหน
โอ้ ยทักพุละ อาทั้งสปปลาวพุนะ
บอก
อาจารย์นักดนตรีมาคือยังเนี่ย ให้เตยก่อนนะพี่น้อง โอ้ย
หางเคียงไหม
โอ้ยละน้องก็สร้างฝีก็เจอ โฮโอโฮโอโฮโอนะ
ปาดมาสอนคือแท้
เอาเท้าลงไป ยาวยาว พูดไปปุ้ยบนหัวสีเลย ทั่วทั่ว
เศร้าเนี่ย
เอา
โอ้ย
เสด็จพี่
เตา
กำลังมันมันแม่ก่อนนี่ดังเลย
เป็นบ้ากันยัง บ่เอาก่อนนี่เดี๋ยวบ่
เอาก่อนไหน
ก่อนน้องแน่นๆโอ๊ย
ฮะก่อนน้องแน่น
ตัวแฟนตัวแฟน
โอ้ย ของสู้สายใยตัวเนี่ยสู้สายใยหลอกมวนขึ้นอย่างนี้ไหม
บ่เอาสาวสู
เอาไปสิ
เอาสาวพร
ฮะ
เอาสาวพร
โอ้อยู่บ่ยากันเลยว่าเล่นตลกแล้วมานี่สาวพร
แมน
เวอร์ชันสาวพรเด้อ
โดยโดย
ว่าสันสะพร
ต้นฉบับสู่สายใย
เปลวตีบกันสะพร
โอ้สาวพรแบบติ๊บกันเด้อ
เพิ่นมัก
มันมาแข้งขอบคุณค่ะถ้าฟังดีๆแล้วเวอร์ชันสาวพร ตัวแทนมา
มา
งานมันเหรอ
พี่คะเสด็จ
กันสั่นเดี๋ยวพี่พาเขาไปปามปามปะ
เจสาม สาม ปับ